สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูปัญหาหนูแทะสายไฟ มันจะมีสายไฟอยู่ตรงนี้ผมอันนี้ผมต่อไปแล้วนะ เป็นสายไฟ ที่ปัดน้ำฝน ผมโดนกัดไปสี่รอบแล้ว เนี่ยมันจะเข้าไปตรงเนี้ย มันเข้าไปรูเนี่ย แล้วมันก็ไปนอนอยู่ตรงมอเตอร์ แล้วมันก็กัด ส่วนฝั่งนี้มันก็เข้าเหมือนกัน เข้าแล้วก็ไปเข้าไอ้ช่องลมระบายอากาศ เข้าไปในแอร์กัดไอ้ ตัวปรับแอร์หมดเลย ทีนี้ เราก็จะเอา อีตัวนี้ ยิงเข้าไป ตัด ตัดวัดให้พอดีแล้วก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราไปยิงน็อต ถอดออกมายิงน็อต ชุบ แม่ ทีตอนลองแล้วพอดี ทีตอนนี้ครับ <laughs> ตัดพอดีจัด เนี่ยเราใส่ไปอย่างเงี้ย ใส่ไปแล้วก็ใช้น็อตยิง หนูก็เข้าไม่ได้แล้ว นอกจากมันจะแทะตรงนี้ แทะตรงนี้ เดี๋ยวผมก็ตัดเป็นฉากมา ตัดเป็นฉากงอเข้าไปหาตัวนี้ แล้วก็ยิงกันมันแทะตรงนี้ สังกะใช้สังกะสีแผ่นเรียบ อ๋อ ผมว่าแล้วทำไมใส่ยาก ใส่ผิดด้าน <laughs> ว่าแล้วทำไมมันไม่ลง ว่าตัดไว้พอดี นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวก็ตัดฉากตรงนี้แปะมาอีกทีหนึ่ง พับสังกะสีเป็นฉาก เพราะว่าถ้ามันเห็นรูหน่อยนึงเดี๋ยวมันแทะอีก มันยังไงต้องแทะแน่ๆ เพราะบ้านผม